Mari-P Channel
เขาคนนั้นกับฉันเมื่อก่อนตอนที่ ยี่สิบแปด Special ครอบครัวอะไรกันเนี่ย สรุตสายทานมายาและพล มองสภาพศพด้วยความเวทนา ร่างกายที่แน่นิ่งไม่ไหวติงนอนอยู่กับพื้น พร้อมกับขวดแอลกอฮอล์มากมายที่วางเรียงรายอยู่บนพื้น สายตาของทั้งสี่คู่ มองภาพของสายชนที่นอนเหมือนตาย อี เพิ่งตายอ่ะทำไมถึงได้เน่าเร็วขนาดนี้นะ มายาพูดขึ้นมาด้วยความเวทนา เฮ้ย ฉันจะเป็นบ้า หนักกว่าตอนครีมอีกนะเนี่ย มันไปง้อเขาเมื่อคืนก็ตากฝน เขาก็ไม่ออกมาหาด้วยซ้ำแบบนี้จะไหวไหมนะ สายทานมองลูกชายของตัวเองอย่างอ่อนใจ ที่ลูกชายของตัวเองนั้นเมาแบบนี้มา สี่ถึงห้า วันแล้ว ไม่ยอมไปทำงาน พล มันได้บอกไหมว่ามันจะเอายังไงต่อ สลุดถามพลถึงคนเป็นเจ้านาย ผมคุยสี่วันตอบไม่เหมือนกันเลยสักวันครับ วันแรกบอกเกลียดจับใจ พอวันที่สองบอกรักเหลือเกิน วันที่สามบอกจะง้อ เมื่อวานสดๆร้อนๆ จะไปปีนบ้านเขา ผมก็เลยอัดเหล้าไปเพิ่ม ก็เลยอยู่ในสภาพเนี้ยนะครับ พลเล่าถึงเหตุการณ์ของเจ้านายที่ตอนนี้สภาพดูไม่จืด พ่อคะ พลเป็นฆาตกรลูกชายพ่อนะคะ <laughs> มายาพูดแบบติดตลก แต่พอสายทานหันมาจะคุยกับลูกสาว เธอกลับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดแล้วตอบแชท แล้วขอตัวไปทำงานก่อน ทำให้สายทานต้องถอนหายใจออกมาที่เธอกับลูกสาวไม่สนิทกันเหมือนเมื่อก่อน แม้จะไม่ได้โกรธกันแล้ว แต่ก็ไม่คุยเล่นด้วยกันเหมือนเก่า จะเอายังไงดีคะพี่รูท ลูกเราปกติก็จัดการเรื่องพวกนี้ได้ แต่ทำไมคราวนี้ไม่ได้นะ สายทานมองลูกชายด้วยสายตาเป็นห่วง เพราะคุณชนเธอรู้ครับ ว่าคุณเซียงเซียงเธอโกหกอะ เจ็บหนักด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ไม่ใช่แค่ฝ่ายเรา ฝ่ายนั้นก็หนักไม่แพ้กัน แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าทำไมเอาแต่พูดแรงๆใส่ท่าเดียว พูดไปน้ำตาก็ไหลไปครับ ผมเองแอบเผือกมาได้ไม่เยอะ เพราะอยู่ไกล แต่ถ้าใกล้กว่านี้คงได้บทสนทนาด้วย พลแสดงความมั่นใจใน skill ของตัวเอง จนสองสามีภรรยาต้องหันมามองอย่างภูมิใจกับอะไรที่แปลกๆ ฉันจะเรียกเจ้าวินมา ฉันจะไปเรียกเจ้าวินมาเดี๋ยวนี้ ฉันจะไม่ทนแล้ว ฉันจะไม่ทนเด็ดขาด สายทานทนเห็นสภาพลูกชายของตัวเองไม่ได้ เกิดอาการปี๊ดแตกวิ่งไปหยิบโทรศัพท์ข้างนอกทันที เฮ้ย ฉันจะบ้า มันแค่เกาตูดทำไมถึงทนไม่ได้นะ สลุดมองความ overacting ของคนเป็นภรรยาแล้วคิ้วกระตุก และแล้ว ทาวิน ลูกพี่ลูกน้องของสายชนบินมาไกลจากเชียงใหม่ พอคนเป็นอาบอกให้มาดูคดีฆาตกรรมพอตัวเขานั้นจบจิตวิทยาอาชญากรรมมาเขาจึงรีบขึ้นเครื่องแทบจะทันทีมาพร้อมกับภรรยาแต่เมื่อมาถึงกลับไม่มีคดีให้แก้อย่างที่อาของเขาพูดเอาไว้มีแต่ก้อนอะไรสักอย่างที่นอนอยู่บนพื้น เอออาครับนี่มันคืออะไร แค่จบจิตวิทยามาช่วยพี่ชายแกหน่อยสินั่นนะนอนเน่าอยู่นั่น ตื่นมาแล้วข้าวปลาไม่กินกินเหล้าอีกแล้ว อาก็เลยผสมยานอนหลับให้กินซะเลยจะได้นอนพักวินความหวังของอา ฝากไว้ที่วินแล้วนะ สายทานประกบมือทั้งสองข้างของหลานชายเอาไว้พร้อมกับตั้งความหวังอย่างเต็มเปี่ยม อาครับผมจบจิตวิทยาอาชญากรรมนะครับไม่ใช่รักษาหมาป่วยนะ เฮ้ยโดนหลอกมาจนได้ อาครับผมอุตส่าห์รีบนะ ทาวินต้องหยุดพูดเพราะสายทานไม่ได้สนใจเขาอีกแล้วแต่กลับพามินตราออกไปคุยเล่นแทน เฮ้ยอาแกคงเหงาน่ะแต่ก่อนนะพล วันนี้เจ้าพลจะเป็นคุณหมอวสันต์ให้แก โอเคนะโฮม สรุปเปรียบทาวินที่โดนหลอกมาเป็นตัวละครจากนิยายสืบสวนเรื่องดังเชอร์ล็อกโฮมพร้อมกับตบไหล่ให้กำลังใจคนที่กำมีดเอาไว้ในมือแน่นพร้อมที่จะเสียบใครได้ทุกเมื่อ <laughs> เฉือนทิ้งทั้งบ้านเลยดีไหมเนี่ยหลานจะกำพร้าไหมนะ ทาวินมองอาเขยของตัวเองด้วยสายตาเย็นเฉียบแต่ถามว่าอาเขยเขาสนใจไหมก็ไม่เพราะเขาเดินตามเมียไปเล่นกับหลานสะใภ้แล้ว ทาวินเดินเข้าไปดูคนที่หลับที่ตัวเหม็นหึ่งไปด้วยเหล้า แล้วใช้มืออังจมูกเพื่อทดสอบว่าตายหรือยัง ทำไมถึงได้นอนนิ่งได้ขนาดนี้แต่พอเห็นว่าหายใจอยู่ก็เกิดอาการโล่งใจแล้วหันไปถามพลว่า หนักถึงขั้นกับต้องให้ยานอนหลับเลยเหรอ จึงได้คำตอบจากพลมาว่าเออคุณนายแค่ไม่อยากเห็นลูกชายเกาตูดนะครับ บอกไม่อยากทำลายภาพสวยงามของลูกชายในหัวก็เลยให้ยานอนหลับไว้ กันแค่ขี้มูกด้วยนะครับ <laughs> อาฉันเป็นฆาตกรปิดคดีกลับเชียงใหม่แล้ว ทาวินเตรียมตัวที่จะชิ่งกลับแต่คนเป็นพี่ชายกลับสปริงตัวขึ้นมามองซ้ายมองขวาด้วยสีหน้าอิดโรยและล่องลอย เอ้ยไอ้พล ขอเหล้าหน่อยเด้สายชนตื่นมาขอน้ำเมาจากพล เอ้ยหมดบ้านแล้วครับหมดบ้านแล้วครับ คุณนายไม่ให้ซื้อเพิ่มครับ งั้นเอาบัตรไปรูดเลยไป เหมามาให้หมดเลยนะ สายชนโยนกระเป๋าตังค์ให้พลแต่โดนทาวินคว้าเอาไว้ก่อนจะถึงมือพล บัตรเครดิตถูกดึงออกมาจากกระเป๋าของพี่ชายที่กำลังสติไม่เต็ม แต่มันก็ไม่อาจจะลอดพ้นสายตาของสายชนไปได้ เก็บของกูใส่ไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้เลยนะ ก็แค่ทดสอบดูว่าบ้าหรือยัง ตาดีแบบนี้แสดงว่ายัง อะไรทำให้เป็นแบบนี้ล่ะ ทาวินมองพี่ชายที่เคยสง่างามในชุดสูท นักธุรกิจที่เคยประสบความสำเร็จที่สุด สาวๆต่างกรี๊ดในความหล่อเหลาแต่ตอนนี้เป็นตาแปะที่ไม่ยอมอาบน้ำสภาพใช้การไม่ได้ แถมยังดูขี้แพ้สุดๆไปเลย ไม่ต้องเสือกสักเรื่องได้ไหม ฉันไม่ได้เสือกวสันต์อะไรทำให้มันเป็นแบบนี้ ทาวินหันไปถามพลแทน พอดูออกว่าตอนนี้พี่ชายของตัวเองนั้นมีความพลาน และไม่พร้อมที่จะเล่า อกหักจากหญิงนะครับ หญิงขอหย่าหนีเข้ามาสี่วันแล้วครับ คำเล่าจากพยานเพียงหนึ่งเดียวพล นอกใจมีเมียน้อยคบชู้มีกิ๊กหรือมีผัว เหตุผลไหนถึงทำให้ภรรยาขอหย่าแล้ว ทาวินถามคนเป็นพี่ชายแต่โดนเท้าใหญ่ๆถีบเข้าที่หน้าแข้ง แม้รู้ว่าหลบทันแต่ทาวินก็ไม่หลบ เฮ้ยไม่อยากพูดเรื่องนี้ว่ะ ไอ้พลไปเอาเหล้ามาเด้ เฮ้ยอาการหนักจริงๆด้วย แต่ก็นะ ถ้าเมียฉันขอหย่าฉันก็คงหนักแบบนี้ เผลอๆฉันอาจจะฆ่าคนเพื่อหาทางออกก็ได้ อกหักเล็กๆ อย่าเสียใจไปเลยนะ กินเหล้ามันไม่ได้ทำให้ลืมหรอกนะพี่ชาย ทาวินทิ้งตัวนั่งลงข้างพี่ชายเพื่อปลอบโยน หวังใจให้เขาได้ระบายออกมาบ้าง แต่ก็เว้นระยะห่างให้จมูกนั้นได้หายใจเฮ้ยเหม็นอย่างกับขี้ มึงแกล้งบ้า แดกเหล้ามันไม่เคยลืมเว้ย แต่มันทำให้หลับลง ในหัวฉันนะมีแต่ความคิดอยากไปฉุดเมียกลับมาก็เลยแดกเหล้าให้มันหลับไป เฮ้ยหยุดความคิดชั่วในหัวกูนี่ที่มันผุดขึ้นมาตลอดเลย มียันยัดข้อหาผัวใหม่เมียด้วย ก็ยังมี หรือสั่งอุ้มแม่งไปนั่งยางแล้วก็โยนให้เข้แดก สายชนพูดออกมาแต่ละอย่างทำให้พลได้แต่กุมขมับกับความคิดไม่เต็มเต็งของคนเป็นเจ้านาย เฮ้ยพี่ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ความคิดของพี่ฉันจัดการให้ เริ่มจากครูว่าที่ผัวใหม่ก่อนเป็นไง ทาวินแสยะยิ้มให้คนเป็นพี่ชาย เฮ้ยน้องรักสลักแก ปะ เลิกกินเหล้าได้แล้ว สายชนสปริงตัวขึ้นมาเพื่อที่จะไปจัดการคนที่จะมาแย่งคนรักของเขาไป แต่กลับโดนคนเป็นน้องชายดึงเสื้อเอาไว้ เออคือ ได้โปรดไปอาบน้ำก่อนได้ไหมตัวเหม็นชิบหายเหมือนก็มีกลิ่นปลาเค็มแล้วด้วยเนี่ยกูจะอ้วกนะ เอ้ยมีที่ไหนฉันอนามัยฉี่ล้างจูทุกที แล้วเนี่ยมึงนับถือกูจริงๆใช่ไหม สายชนมองคนเป็นน้องชายที่ดึงเสื้อของเขาเอาไว้ด้วยเท้าใหญ่ๆ นิ้วที่เกร็งงอขดงับชายเสื้อเอาไว้อย่างแน่นหนา อีแค่ทนนั่งข้างๆก็เก่งมากแล้วนะ ใครจะกล้าใช้มือวะ ขยะแขยงชิบหาย อีตัวเหม็นเหมือนขี้ ไปอาบน้ำเลยไป เหม็นปลาเค็มว่ะ ด้านสายชน วิน เก่งมากเลยลูก ทำยังไงให้ชนมันอาบน้ำ แล้วก็โผล่ออกมาจากห้องได้ เก่งที่สุด อาคิดแล้วว่าอาเลือกคนไม่ผิด เอ้ย แม่ผมสรรเสริญมันใหญ่ ผมอยากจะออกมาเองต่างหากแล้วเกี่ยวอะไรกับมันล่ะ อ๋อ ผมก็แค่บอกเขาว่าจะพาไปฆ่าว่าที่สามีใหม่ของเมียนะครับ เลยยอมออกมาจากห้องเลย เหมือนที่น้าหลอกผมว่ามีคนตายแล้วให้ผมมาดูศพนั่นแหละครับ คำตอบของทาวินทำให้แม่กับพ่อของผมนั้นมองหน้ากันเลย เฮ้ย ใครมันทำกันนะ นึกไม่ออกเลย แต่เอาแค่เบาๆพอนะลูก อย่าให้ถึงตายเลย มันวิ่งคดียาก เอาแค่ เออ แขนหัก ขาหัก ม้ามแตกซี่โครงหลุดอะไรออกมา แค่นี้ก็พอนะลูกนะ แม่ผมพูดไม่เคยห้ามอะไรเลย ใช่แล้ว แม่ผมง่ายจะใครล่ะ แต่ก็นะ ดีที่ผมโตมาแล้วเหมือนพ่อหล่อ smart โคตร cool ผมมองคุณมินที่มาพร้อมกับไอวิน เฮ้ย นี่มึงจีบเขาติดจริงดิ เก่งเกินไปแล้ว เรานั่งกินข้าว คุยสัพเพเหระคุยอะไรไม่รู้กันนักกันหนา ผมรอไอวินเพื่อไปขู่ไอแม็กเวนั่นอยู่นะ อาการนั่งนิ่งๆอย่างมีมารยาทที่ดีที่ผมทำเป็นประจำ เริ่มจะต้องอดทนและกระดิกเท้าเป็นสัญญาณบอกไอวินว่า ผมกำลังรอนะ แต่มันก็ยังฝอยกับแม่ของผมไม่ยอมหยุด คุยเก่งจริงนะมึงเนี่ย ชน มีแผนเอาไว้ว่ายังไง พ่อผมถามขึ้นมาเพราะเห็นว่าผมนั้นส่างเมาแล้ว ก็คงจะปีนบ้านเธอมั้งหรือไม่ก็ลมควันหน้าบ้านเธอ ให้พวกเธอทนไม่ไหวแล้วก็วิ่งออกมากันเอง ผมตอบคนเป็นพ่อที่นั่งตักข้าวเข้าปาก เอาซะพ่อผมชะงักเลย ผมหันมองไอ้วินที่ยังคงคุยสนุกคุยเก่ง พ่อแม่ไม่รักเหรอมาคุยกับพ่อแม่คนอื่นอยู่ได้ แถมทำเมินไม่สนใจผมด้วย ไอ้วิน ไอ้เวรเสียเวลา แล้วคุณมิ้นก็หันมายิ้มให้ผม สู้ๆนะคะ ผู้หญิงทุกคนชอบคนที่ทำผิดแล้วรู้จักสำนึกผิดค่ะ คำว่าขอโทษมันพูดไม่ยากค่ะ แต่ที่ยากกว่าคือเราต้องขอโทษ ให้รู้สึกจากใจจริงๆ ปัญหาเริ่มที่ไหน ให้แก้ที่ตรงนั้นนะคะ เฮ้ย เนี่ยสิ คนที่เรียกว่ามีประโยชน์เด้อ เอ้ย แล้วถ้าทำเขาท้องแล้วทิ้งเริ่มจากตรงไหนอะ ผมแกล้งถามน้องสะใภ้ทำเอาน้องสะใภ้ชะงักไปเลย <laughs> เริ่มจาก เอามีดแทงตัวเองตายไปเลยดีไหมคะ ชั่วมาก ยอมรับผิดหรือยังคะ ถ้ายัง ก็ไปยอมรับผิดซะนะ เฮ้ยน้องสะใภ้เริ่มดุแล้วหันมาถามผมกลับ ยอมรับแล้วแต่ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลย นั่นก็แสดงว่ายังไม่ใช่ปัญหายังไงล่ะการที่เมียแกยอมเก็บหนูของขวัญเอาไว้ เท่ากับว่าเธอทำให้ผู้ใหญ่ผิดหวังแล้ว พ่อแม่เลี้ยงลูกมาก็ย่อมอยากให้ลูกไปให้ถึงจุดสูงสุดของชีวิต แต่แกไปทำลายชีวิตลูกสาวเขานะตกเหวตั้งห้าปี เขาไม่เผาบ้านแกก็บุญแค่ไหนแล้ว ทำไมแค่นี้แกถึงคิดไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคิดไม่ได้นะพ่อไม่ใช่ว่าไม่รู้ ผมคิดได้นะ แต่เพียงแค่เซียงเซียงเธอพูดชัดเจนว่าอยากแต่งงาน อยากมีผู้ชายคนนั้นมากกว่าผมเน่ะ ผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ที่โผล่มา แล้วที่บ้านเธอก็หาฤกษ์แต่งงานให้เลย ผู้ชายที่เธอยิ้มให้ด้วยความเต็มใจผู้ชายที่เธอบอกว่าคุยกันตลอดในช่วงที่อยู่กับผม เธอตัดสินใจแล้วเธอนอกใจผมมาตลอดเลยนะ เอ้ยถ้าอย่างนั้นกินเหล้าดีกว่าไม่ไปแล้ว ผมลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วจะเดินไปที่เคาน์เตอร์เครื่องดื่มในบ้าน นี่ไงพี่รุธทำเสียเรื่องตลอดเลยตาวินอุตส่าห์หลอกลูกออกมาจากห้อง นี่ลูกจะกินเหล้าอีกแล้ว เสียงของแม่ผมที่พานใส่พ่ออีกแล้วเสียงของคนที่พูดคุยกันบ้านผมนี่มันโคตรจะวุ่นวายเลย ไม่มีคำว่าเงียบสงบเลย ผมถือเครื่องดื่มขึ้นไปบนห้องแต่กลับโดนใครคนนึงมาขวางเอาไว้ คนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตผมเลยด้วยซ้ำ อย่าไปเลยนะคะ มิ้นยืนขวางกางแขนจนสุดเพื่อบอกชัดเจนว่าไม่ให้ผมไป ถอยไปเลยปะ ถ้าไม่ถอยจูบล้มเลยนะ ผมพูดพลางหันไปมองไอ้วินที่แสดงออกชัดเจนว่าโกรธและเกลียดผมอย่าง กับขี้ ภรรยาพี่อาจจะแค่กำลังรอพี่ไปช่วยอยู่นะคะถ้าพี่ขี้แพ้แบบนี้เธอจะเหลือใคร ตอนที่พี่เจอเธอครั้งสุดท้ายเธอมีความสุขไหมคะ ฉันรู้เรื่องของพี่มาจากคนอื่นเล่า แต่พี่รู้จักเมียพี่ดีกว่าใครนะ มิ้นพูดให้ผมคิดซึ่งผมเองก็คิดมาตลอดนั่นแหละ คิดทุกความเป็นไปได้ เธอตัดสินใจแล้วจะแต่งงานกับผู้ชายอีกคนที่ที่บ้านหาให้ ให้เธอออกไปจากชีวิตมันซะเธอก็คงจะไปแบบไม่ย้อนกลับมาใช่ไหมล่ะ เพราะไอ้วินมันตัดสินใจแล้ว ฉันโดนที่บ้านพี่วินขู่ค่ะไล่ให้ไป บอกจะให้เงินไปตั้งตัวโดนจับไปเป็นรางวัลในการประลองพาผู้หญิงอีกคนมาบอกว่าเหมาะสมกว่าแต่ฉันรัก เพียงแค่พี่วินบอกจะอยู่ข้างฉันฉันก็มีใจจะสู้และอยู่ต่อ ต่อให้จะเจออุปสรรคอะไรแค่ไหน ตอนนี้คุณเซียงเซียงเองก็คงจะรอคนที่อยากอยู่ข้างเธอเหมือนกัน ถ้าคนที่บอกเลิกด้วยใจที่ร้าวรานขนาดนั้น แสดงว่าเขาต้องรักพี่มากๆเลยนะ มินพูดขึ้นมาเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ มินรู้ได้ยังไงเธอเพิ่งจะมาถึงด้วยซ้ำก่อนที่คลิปวิดีโอน่าสมเพชของผมนั้นมันจะดังขึ้นจากทางด้านหลัง <laughs> เออรู้แล้วว่าทุกคนรู้ได้ยังไงไอ้พวกใช้อำนาจเงินแบบไม่ถูกต้อง ตัดต่อมาดีมากเลยนะครับเนี่ยอา ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะใช้กล้องแอบถ่ายสามตัวสามมุมแล้วก็ตัดต่ออย่างดีทุกเหตุการณ์ไอ้ชนมันทำอะไรอารู้หมด ไง ฝีมือ production ของอาเองมันอยู่ในเหตุการณ์เองเลยไหมล่ะ เฮ้ยแม่ผมนี่มันเป็นคนที่ไม่น่ารักเลยนะแอบตามถ่ายลูกชายนี่ต้องเป็นคนยังไงภูมิใจมากซะด้วยนะคุณนายสายทาน ไปเถอะนะคะ สู้นะ เขาจ้างเธอมาเท่าไหร่เนี่ยผมถามน้องสะใภ้ พี่เห็นฉันเป็นคนยังไงฉันถูกจ้างให้เลิกกับพี่วินฉันยังไม่เลิกเลยนะ น้องสะใภ้ผมยืนยันหนักแน่นเฮ้ยเท่าไรฉันจะให้สองเท่า ถ้าทำให้แม่ของพี่เลิกวุ่นวายกับการไปง้อเมียครั้งนี้ได้ ผมหลอกถามคนที่ทำหน้าจริงจัง สามหมื่นค่ะ สามหมื่นถ้าฉันทำให้พี่ไปง้อเมียได้ เฮ้ยบ้านนี้นี่มันยังไงวะเนี่ยไม่แปลกใจเลยที่ผ่านมาผมถึงได้โตเป็นคนชั่วเนี่ยผมตบไหล่คนเป็นน้องสะใภ้อย่างเห็นใจผมส่งขวดเหล้าให้เธอ อย่าให้ครอบครัวของพวกพี่กลืนกินเธอได้นะ โปรดรักษาความดีงามนี้ไว้ ใช้เงินฟาดหัวแม้กระทั่งหลานสะใภ้ตัวเองเนี่ยนะคิดได้ยังไงวะเฮ้ยโปรดติดตามตอนต่อไป <laughs> บ้านหนึ่งก็เอะอะฆ่าอีกบ้านหนึ่งก็เอะอะเอาเงินฟาดหัวเข้ากันได้ดีแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ